สวัสดีครับพบกับเซลล์ร้อยล้านนะครับ วันนี้มาดูเทรนด์การขายที่ต้องเลิกทำได้แล้วเนาะเพราะว่ามันตกยุคมันล้าสมัยไปแล้ว ผมจะรวบรวมจากประสบการณ์ของผมแล้วก็ research ที่อ่านมานะครับ อย่างแรกเลยนะครับก็คือการหลับหูหลับตาโคคอนะ ไม่ว่าจะเป็น B2C B2B อย่างการทำพวกขายประกันขายบัตรเครดิต ขายประกันนะโดยเฉพาะขายประกันมีคนมาถามผมเยอะมากว่า เขาต้องการสคริปต์หรือว่าต้องการที่จะโทรหาลูกค้าที่ไม่รู้จักมาก่อนนะครับ คืออย่างที่บอกอะนะโคคอมันเป็นอะไรที่แบบ ต้องใช้ปริมาณว่านะซึ่งเปอร์เซ็นต์ความสำเร็จอะมันต่ำมากซะจนแบบ แทบจะ เป็นไปไม่ได้เลยอะครับยิ่งถ้า คุณไม่ได้เป็นต้นสังกัดจากแบบพวกค่ายมือถือจากอะไรอย่างเงี้ยจากแบงก์อย่างเงี้ย คือมันมีเปอร์เซ็นต์สำเร็จก็จริงอะนะแต่ว่าคุณสามารถเคลมได้ไงว่าคุณมาจากต้นสังกัดไหนใช่ปะหรือว่าลูกค้าเนี่ยเขามีแอปในการเช็คได้ว่าเนี่ยมันเป็นเบอร์จากธนาคารอะไรแบบเนี้ยซึ่งมันก็จะทำให้เราอะ ไม่มีความมั่นใจนะครับ กับคนแปลกหน้านั่นเองลูกค้าก็จะไม่เขาก็จะรู้สึกว่า ยิ่งยุคเนี้ย call center ระบาดอะ ถูกไหมคุณเป็นคนแปลกหน้าเนี่ยคนรับก็ไม่รู้ว่าคุณมาหลอกเขาหรือเปล่านะครับเพราะฉะนั้นการโคคอแบบขายตรงๆกับลูกค้าเนี่ยเป็นอะไรที่แบบ แทบจะตกยุคไปแล้วนะครับยากมันมีเปอร์เซ็นต์สำเร็จแหละแต่ถ้าในมุมผมเนี่ยมันต่ำมากกว่าเดิมเนี่ยแหละครับมันจะทำให้คุณเหนื่อยมากแล้วถ้าคุณไม่มีรายชื่อหรือไม่มี Data นะปกติถ้าอย่างแบงก์หรืออย่างมือถือเนี่ยเขาก็มีฐานข้อมูลของแต่ละเจ้าอยู่แล้วเพราะว่าเราลงทะเบียนเนี่ยมันก็จะมีเบอร์อะไรอย่างนี้ใช่ไหมแต่ว่าถ้าเกิดว่าเป็นทั่วๆไปอะครับยากมาก นะครับหรือการกด 02 นะครับแต่สำหรับ B2B อ่ะมันโอเคระดับหนึ่งนะครับก็คือการโทรหาจัดซื้ออย่างเงี้ยแล้วเราแนะนำตัวว่าเรามาจากบริษัทอะไรใช่ไหมล่ะมันก็ได้ความน่าเชื่อถือจากตัวบริษัทเราแล้วนะครับเพราะฉะนั้นการขายแบบ B2C อ่ะนะที่ต้องโคคอในการโทรขายไม่รู้จักมาก่อนเนี่ยอันนี้ถือว่าตกยุคมากๆเลยนะครับ อย่างที่สองนะครับก็คือการเน้น present แบบที่ เน้นการโม้นะครับเน้นการหลับหูหลับตานำเสนออย่างเดียว นะต้องบอกว่าถ้าของคุณมันไม่เจ๋งจริงเนี่ยแบบไม่ได้เป็นสุดๆแบบ Apple อ่ะหรือว่ามีสาวกติดตามอยู่แล้วอ่ะ การหลับหูหลับตา present เนี่ยต่อให้ของมันจะเทพแค่ไหนอ่ะแต่ถ้าคุณไม่เข้าใจลูกค้าเลยไม่เคยถามลูกค้าว่าความต้องการที่เขาอยากได้อ่ะหรือมันตอบโจทย์ได้จริงไหมอย่างเงี้ยอ่ะผมต่อให้คุณขายเทสลาเลยคุณก็หลับหูหลับตา present มันทุกคนเลยอย่างเงี้ยมันก็จะรู้สึกว่า ไม่ได้ตอบโจทย์อะครับเพราะว่าคุณไม่ได้ถามคำถามลูกค้าหรือว่าไม่ได้บอกว่าไอ้สิ่งที่คุณมีมันทำให้ลูกค้าดีขึ้นหรือว่าปัญหาของเขาน้อยลงยังไงนะครับเพราะงั้นนักขายที่เป็นสไตล์แบบ จำ present มันทุกหน้าแล้วก็ present ตั้งแต่หน้าแรกยันหน้าสุดท้ายเนี่ยไม่เคยถามลูกค้าเนี่ยอันนี้ตกยุคมาก การขายเดี๋ยวนี้ลูกค้าเขาหาข้อมูลเองได้นะครับ ก็ Google ก็รู้แล้ว เพราะฉะนั้นเนี่ย ทั่วๆไปเลยเราควรจะเน้นการเป็นที่ปรึกษานั่นเองนะครับ เทรนด์ยุคนี้นักขายจะต้องมีความเชี่ยวชาญ จะต้องมีความเข้าใจลูกค้าสูงมาก เวลาถามคำถามอะไรไปเนี่ยก็ลูกค้าก็สามารถตอบหรือแก้ปัญหาลูกค้าได้นะครับ มันก็จะทำให้ส่วนของการ present เนี่ยมันตอบโจทย์มากขึ้นนะ อันนี้เป็นส่วนที่ควรทำมากกว่า นะครับ อย่างที่3เนี่ยก็คือการตื้อ นะ การจีบแบบ hard sell หรือการจะต้องแบบกดดันจะต้องปิดให้ได้เนี่ย มันตกยุคจริงๆนะครับ เพราะว่ายิ่งคุณไปขายคนรุ่นใหม่ Gen Y ลงมานะ ต้องบอกว่า ความเป็นปัจเจกมันสูงขึ้น หมายถึงว่าตัวของ ลูกค้านะครับ ความเป็นปัจเจก ความเป็นตัวของตัวเอง แล้วก็ความกล้าพูดกล้าแสดงออก ถ้าคุณไปกดดัน ถ้าคุณไปอะไรมากๆเข้าเนี่ย คุณก็จะทำให้เขาเนี่ยรู้สึกว่า คุณไปกดดันนะครับ ผลก็คือเขาอาจจะพูดตรงๆเลยว่าคุณเนี่ยตื้อมากไปแล้ว แล้วเขาไม่ชอบ บอกเลยว่าน่าเสียนะครับ เมื่อก่อนเนี่ยมันตื้อได้ มันแทบจะกดดัน จะมีเซลล์อ่ะบางประเภทเนี่ยเข้ามาที่บ้านแบบคนยุคแม่ผมเนี่ยเขาเรียกคนเบบี้บูม มันจะเกิดลูกเกรงใจใช่ไหม เพราะว่าตัวเซลล์เขาก็จะตื้อจะกดดันอะไรสารพัดอ่ะ มันก็จะทำให้ เกิดความอึดอัด แต่ว่าคนเมื่อก่อนเขาไม่กล้าปฏิเสธไงเขาเกรงใจนะครับ บางทีเขาก็ซื้อเพราะว่าตัดรำคาญเนี่ย ไอ้มุกแบบนี้มันแทบจะใช้ไม่ได้แล้วครับในยุคนี้นะ ลูกค้ามีตัวเลือกเสมอนะครับ ยิ่งขายออนไลน์อย่างเงี้ยเขาจะกดดูเขาจะหาข้อมูลอะไรเนี่ย คือมันมีเยอะมากอยู่แล้วนะครับ ในนั้นนะครับ อย่างที่4นะครับ ก็คือการเน้นแต่ขายสินค้าที่คิดว่ายังไงลูกค้าก็ซื้อนะครับ อันนี้ค่อนข้างอันตรายกับ key account หมายความว่าไง ก็คือ เราจะขายสินค้าที่ เขาซื้อซ้ำๆเนี่ยไปเรื่อยๆใช่ไหม เขาก็น่าจะมีออเดอร์มาตลอด การขายหรือว่าธุรกิจในวันนี้มันมีปัจจัยที่สามารถทำให้ลูกค้าเปลี่ยนใจได้ ขายมาบางแบรนด์เนี่ย 10-20 ปี 30 ปีเนี่ย ออเดอร์ก็ตกได้นะครับ การเปลี่ยนผ่านของยุคสมัยนะ หรือว่าช่องทางการขายช่องทางการจัดจำหน่ายอย่างเงี้ย มันเปลี่ยนไป มันก็ทำให้ตัวของลูกค้าเนี่ย เขามีทางเลือกมากขึ้น โดยเฉพาะเรื่องของราคานะ อันนี้ต้องอย่าประมาท อย่าชะล่าใจนะครับ จำไว้นะครับ อย่าประมาท อย่าชะล่าใจ เพราะมันจะทำให้คุณเนี่ย ไม่รู้ตัวเลยว่าคู่แข่งเนี่ยพร้อมจะเสียบทุกเมื่อ แล้วก็ลูกค้าเนี่ยอย่างที่บอกคือโดยเฉพาะสาย B2B นะ เราอาจจะสังเกตว่าบริษัทเนี้ยยังไงก็ซื้อเราแน่ หรือว่าเราล็อบบี้งานได้ เราล็อบบี้ยีสอะไรบางอย่างได้ แต่ว่าลูกค้าเองเขาก็มีเปลี่ยนผ่านนะครับเขาก็หมดอำนาจได้นึกภาพไหมคืออาจจะเป็นผอ.หรือ decision maker เขาเปลี่ยนคน เขา ไม่ได้เป็นคนเดิมแล้วที่เซ็นงานให้คุณตลอดอย่างเงี้ยเขาอาจจะได้ผลประโยชน์หรือเขาอาจจะมีตัวเลือกที่เขาอยู่ในใจมากกว่าเนี่ยเขาเขี่ยคุณทิ้งได้เลย เพราะฉะนั้นความประมาทที่เน้นขายแต่ของเดิมๆแล้วก็ดูแล key account แล้วก็คิดว่าความสัมพันธ์แน่นแฟ้นเนี่ยความสัมพันธ์แน่นแฟ้นประมาทไม่ได้เด็ดขาด นะครับสิ่งที่คุณควรทำก็คือการสร้าง key account เพิ่มนะครับแล้วก็การเข้าไปสร้างความสัมพันธ์กับคนใหม่ๆเสมอนะ อย่างที่บอกนะเรามาทำธุรกิจเนี่ยผลประโยชน์ต่อให้สนิทกันเนี่ย ถ้ามันไม่ลงตัวขึ้นมาเนี่ยมันเปลี่ยนเจ้าได้เสมอนะครับเพราะงั้นมันไม่มีอะไรที่แบบ ชัวร์อยู่แล้วครับ ขนาดโค้กเป๊ปซี่สตาร์บัคหรืออะไรเงี้ย KFC McDonald's เนี่ยทำไมเขาต้องทำ marketing ตลอดรู้ไหมขนาดว่าคุณเป็นสาวกนะ เพราะเขารู้ไงว่าคุณเนี่ยมีโอกาสเปลี่ยนเจ้าได้เสมอสมมุติว่าโปรโมชั่นอีกเจ้าหนึ่งมันดีกว่าเนี่ยเอาแค่พิซซ่าเนี่ย คุณก็มีโอกาสไปสั่งอีกเจ้าหนึ่งถูกปะแล้วสินค้าเนี่ยยิ่งถ้ามันไม่ได้ต่างอะไรกันมากเนี่ย ความสัมพันธ์เป็นเรื่องรองนะผมบอกเลย นะครับโค้กเป๊ปซี่เนี่ยชัดสุดโค้กไม่มีกูกินเป๊ปซี่ถูกไหมมันไม่ได้ต่างกันแบบโอ้โหกูต้องกินโค้กตลอดถูกไหม นะเพราะฉะนั้นไอ้เรื่องความประมาทหรือว่าการที่มั่นใจว่า เจ้าเนี้ยเป็นของเราแน่ๆเนี่ยอันเนี้ยถือว่าตกยุคนะครับอันตรายมากนะครับ อย่างที่4นะครับก็คือการใช้เรื่องของ sales report แบบ Excel หรือ Google Sheet อะไรพวกเนี้ย คือยุคนี้มันเป็นยุคที่ข้อมูลมันจะต้องถูกวิเคราะห์ แทบจะ real time นะหรือว่าทุกครั้งที่มันได้ออเดอร์มามันจะต้องเอามานั่งคำนวณหรือว่าเอามานั่งวางแผนต่อว่าเฮ้ย ลูกค้าเนี่ยเขา happy หรือเขาซื้ออะไรซ้ำๆบ่อยๆอย่างเงี้ยหรือเขายังไม่ได้ซื้ออะไรนึกออกไหม ไอการใช้ Excel อ่ะยุคนี้แม้แต่เด็กเด็กรุ่นใหม่อ่ะจะมาใส่สูตรทำเหมือนเด็กรุ่นเก่าไม่ได้แล้วจะมาทำกราฟทำนู่นนี่มันเสียเวลานะครับแล้วก็ตัวเลขหรือว่าข้อมูลแต่ละคนเนี่ยด้วยงานเซลล์มันไม่ใช่งานที่ต้องมานั่งละเอียดกับไฟล์พวกนี้ข้อมูลก็ไม่เหมือนกันก็ได้ไหมเขาเรียก format มันต่างกัน จะมาวิเคราะห์ Data อะไรเนี่ยมันเสียเวลามากนะครับมันเป็นยุคของ CRM นะตอนนี้องค์กรไหนที่ใช้ CRM อย่างมีประสิทธิภาพเนี่ยมีแนวโน้มว่าจะวางแผนหรือว่าทำกลยุทธ์ทางการขายได้ดีกว่า นึกออกไหมการขายหรือกลยุทธ์อะไรต่างๆได้ดีกว่านะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยส่วนนี้ค่อนข้างสำคัญมากนะครับปัจจัยที่5ครับคือไม่เคยใช้ LinkedIn ถือว่าตกยุคและล้าสมัยนะถ้าใครยังไม่รู้จัก LinkedIn เนี่ยทุกวันนี้ก็ยังมีคนไม่รู้จักซึ่งมันเป็น10ปีแล้วนะไอ้ LinkedIn เนี่ย มันเป็นโซเชียลมีเดียของคนทำงานนะครับโซเชียลมีเดียหรือว่าแวดวงคน มนุษย์ออฟฟิศอะโดยเฉพาะสาย B2B เนี่ย ถ้าคุณเป็นเซลล์ที่ไม่เคยเล่น LinkedIn เท่าไหร่ หรือเอาไว้ใช้สมัครงานเนี่ยบอกเลยว่าไม่ใช่นะครับ LinkedIn เนี่ยมันสร้าง connection ได้แบบ Facebook เลยนะครับ แล้วก็ไอการที่คุณรู้สึกว่าแชทไปหาลูกค้าเนี่ยเป็นสิ่งที่ไม่น่าทำเนี่ยไม่ใช่เลย เทรนด์วันนี้คือโทรศัพท์เนี่ยมันแทบไม่สำคัญเท่า message ถูกไหมทุกวันนี้ลูกค้าหรือเราเองก็ไลน์คุยกันตลอดอะ โทรเนี่ยมันก็สำคัญนะครับ แต่มันก็จะเป็นเรื่องด่วนใช่ไหมประเด็นคือลูกค้าใหม่อะคุณไม่มี connection คุณไม่มีเขาเรียกว่า ไม่มีเบอร์ไม่มีอะไรสักอย่างเนี่ยไอ้เจ้า LinkedIn เนี่ยช่วยได้เยอะมากนึกออกไหม LinkedIn มันก็จะทำให้คุณเนี่ย มีความสามารถในการเข้าถึงลูกค้าได้ดีกว่านะครับ เพราะฉะนั้นอยากแนะนำว่าให้ใช้ LinkedIn นะ แต่ถ้าใครยังไม่ใช้ LinkedIn เนี่ยบอกเลยว่าคุณตกยุคมากๆเลยนะครับ ค่อนข้างอันตรายมากนะ ปัจจัยต่อมานะครับก็คือเรื่องของ การ ไม่ใช้เทคโนโลยีให้เป็นประโยชน์นะครับ เขาเรียกว่าเครื่องมือการขายเนี่ย sales tool เนาะ อย่าง CRM เนี่ยก็เป็นเทคโนโลยีอย่างหนึ่งถูกไหมหรือว่าเรื่องของตัว Presentation นะครับที่วันนี้มันไม่จำเป็นต้องเป็นแบบ PowerPoint อย่างเดียวแล้ว มันอาจจะถูกรันอยู่บน Google Sheet หรือ Google Doc อย่างเงี้ย Google Present น่ะ เพื่อให้แบบมันสามารถปรับหรือว่าเวลาส่งสไลด์นำเสนอ เมื่อก่อนเราจะชอบแนบไฟล์ใช่ไหมแบบไฟล์ใหญ่ๆอ่ะบางทีบางคน5เมก10เมก คือประเด็นคือมันอาจจะส่งแล้วไม่ถึงมือลูกค้านะครับหมายความว่าไง คือตามองค์กรหลาย ๆ ที่เนี่ยเขาจะเซตเลยว่ารับไฟล์ได้มากสุดเท่าไหร่ คือไม่งั้นความจุมันเยอะใช่ไหมเช่นแบบอาจจะรับไฟล์ต่อเมลเนี่ยได้ไม่เกิน 10 เมก แต่ไฟล์นำเสนอขั้นเทพคุณเนี่ยมีไฟล์วิดีโอเลยเต็มไปหมดเลย อาจจะมากกว่า 10 เมก เวลายิงเข้าไปเนี่ยเขาเรียกเมลเด้ง สรุปคือโคตรเสียเวลานะครับ ลูกค้าไม่ได้ดู Data พวกนั้น แล้วการยัดเป็นไฟล์เนี่ยมันก็จะลำบากหรือว่ามันไม่สะดวกในการส่งต่อนะครับ เผื่อลูกค้าเขาสนใจเขาจะ forward ต่อเนี่ย มันก็จะไปทำให้เมลอีกคนนึงมันล้นอย่างเงี้ย เราก็จะใช้เป็น Google Doc เอานะครับ ซึ่งไอ้เจ้าเนี่ยมันดีตรงที่ว่ามันสามารถสร้างลิงก์นั่นเองนะครับ ให้แชร์แล้วก็เพียงแค่ลูกค้ากดคลิกเดียวเนี่ย มันจะเป็นเขาเรียก Web Based Presentation เป็น PowerPoint บนเว็บเนี่ยแหละ มันจะเปิดที่ไหนก็ได้ขอให้มันมีอินเทอร์เน็ตนึกออกไหม แล้วลูกค้าเขาง่ายต่อการแชร์นะครับ ซึ่งมันตั้งกฎได้เยอะมาก เช่นแบบไม่ให้แก้ไขสไลด์ ห้ามเซฟสไลด์อะไรเงี้ยมันทำได้ นะ หรือว่าจะตั้งให้ลูกค้าเนี่ยสามารถทำให้มันเป็นไฟล์ PDF อะไรก็ได้นะครับ ซึ่งไอ้เจ้าเนี่ยมันมีประโยชน์แบบค่อนข้างจะ real time เนาะ สมมุติเราปรับสไลด์ล่าสุดเนี่ย เวลาลูกค้าเขาคลิกเนี่ยเขาก็จะได้ไฟล์ล่าสุด นะครับ สามารถล็อกหรือว่าสามารถแนบเรื่องของไฟล์วิดีโอต่างๆ ได้นะครับ มีประโยชน์มาก นะ ถ้าเกิดว่าใครยังไม่คล่องกับเรื่อง sales tool พวกนี้ในการช่วยให้เซลล์ทำงานได้ง่ายขึ้นเนี่ยบอกเลยว่า จะเป็นการขายแบบตกยุคนะครับ ยุคนี้ต้องค่อนข้างไวกับเทคโนโลยี นะครับ ก็ฝากไว้นะประมาณ 6 เรื่องนะ พอดีว่าพูดไปก็เยอะอีกละ 12-13 นาทีละนะครับ แล้วเดี๋ยวพบกับคอนเทนต์กูนี่แหละเซลล์ร้านได้ใหม่วันพรุ่งนี้ สวัสดีครับ